ฮัลโหล what's up man นะครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมทุกท่านนั่นเลยนะครับก็อยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอ้เย่ดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Mini World Block นั่นเองนะครับก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะกับตอนที่สองนั่นเองนะการเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ part ที่แล้วนะครับเราสร้างบ้านกันไม่เสร็จใช่ไหมอ่าวันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันให้เสร็จเลยนะครับโอเคดูเหมือนว่า skin ของผมนะฮะได้ทำการหมดไปแล้วนะครับ เออตอนแต่ตอนเออเอาใช้อีกใช้อีกนะครับมันหมดไวมากเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็ได้มาแล้วนะครับ ได้มาหรือยังโอเคอ่ายังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนใช้ skin นะครับ โอเคก็กดใช้เลยปั๊บอ่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเริ่มเกมกันเลยนะฮะเข้าไปต่อเลยเล่นเดี่ยวนะครับยังไม่เปิดเล่นให้ออนไลน์แล้วกันนะครับ เออเดี๋ยวคนมาเข้ามาแล้วมาทำลายบ้านผม <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ โอเครู้สึกว่าหอกผมนี่มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะอ่าทุกอย่างก็ยังดูเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาสร้างหอกใหม่นะครับก็ทำการ craft ไม้ stick ออกมานะครับ โอเคแล้วก็อ่าใช้หอกนะครับ craft มาอ่าตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ นี่อยู่นี่เลยนะครับเอามาไว้ฝั่งนี้อ่ะประมาณนี้เลยนะครับไอ้เจ้าหมาป่า เฮ้ย หมาป่าร้องทำไมจะร้องทำไมก็ตกใจหมดเลยเออเดี๋ยวขอเบาเสียงหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเริ่มหิวแล้วนะครับเตาเตานี่ก็ไม่มีนะครับอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเตาใช้อะไรบ้างนะครับใช้ดินนะฮะรู้สึกว่าขาดดินอีกหนึ่งอันนะครับเราไม่มีดินนะฮะโอเคเดี๋ยวเราทำการขุดดินก่อนนะครับอ่าขุดตรงไหนดีอ่าขุดตรงนี้แล้วกันนะครับชึบอ่าแล้วก็เดี๋ยวลองไปคราฟดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะฮะเตา โอเคอยู่ไหนอยู่ไหนอ่าอยู่นี่นะครับคราฟเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราหิวข้าวแล้วเออเราต้องกินข้าวนะครับ อ่าเดี๋ยวเตานี่เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงไหนดีวะอ่าไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับสองเตาเลยตรงนี้นะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเอาเตาออกมาก่อน ชึบเก็บไม้สติ๊กไปนะครับ อ่าวางตรงนี้เลยปึ๊บนี่แล้วก็ทำการอ่าย่างอ่าน่องแกะดิบกันนะครับปั๊บแล้วก็ทำการใส่ไม้ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวแบ่งไม้ก่อนเดี๋ยวแบ่งไม้ก่อน ไม้มันเยอะไปนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะอ่าใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอกินก่อนเลยแล้วกันนะฮะได้มาละหนึ่งอันนะครับ อ่าหิวหิวงำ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 วันนี้ได้กินน่องแกะโอ้โหโชคดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม อ่าแล้วก็เดี๋ยวทำการสร้างเตาอีกอันนึงก็ได้นะครับอ่าจะได้บ้านแบบว่าจะได้ดูไม่โล่งเกินไปนะครับอึ๊บอ่าขอขุดดินหน่อยนะครับแล้วก็ทำการคราฟอีกครั้งหนึ่ง อ่าเตามาอ่ารู้สึกว่าก้อนหินหมดชิบหายเออโอเคเดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเอาเราอ่าเอาเนื้อน่องแกะไปด้วยนะครับอ่าตอนนี้ก็สุกมาเรียบร้อยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวอ่าทำการขุดหินกันต่อเลยนะครับ อ่าเจ้าไก่กุ๊ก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 ตรงนี้มีอ้อยดำด้วยนะครับอ่าเริ่มจำได้แล้วนะว่ามันคืออ้อยดำนะครับ อ่าเอ้ยไข่ไก่โอ้ได้ไข่ไก่มาอีกแล้ว ปึ๊บอ่าโอเคตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นอุโมงค์ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ แบบว่าเป็นบันไดอ่ะบันไดลึกลงไปลึกลงไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็สร้างเป็นอ่าเหมืองหินอะไรประมาณนี้นะครับ พัฒนาไปอีกไกลนะฮะบอกเลย โอเคแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับชิวๆนะฮะ ก็ถ้าใครอยากเล่นอ่า Mini World นะครับก็สามารถไปโหลดได้นะครับเนี่ยเว็บอยู่ด้านล่างเลยนะฮะทั้ง Android iOS นะครับหรือว่าใน Steam ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเล่นในคอมนะฮะบนคอมเออใน Steam นะครับ ก็ไปซื้อกันได้นะครับ ชึบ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 ขุดไปขุดไปโอเคได้มากี่อันละเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับได้มาสามสิบสามอันนะฮะดูเหมือนว่าไม่น่าจะพอโอเคแล้วก็ขุดอีกนะครับไม่ใช่ขุดลงไปแล้วเจอทุงเจอถ้ำนะฮะ เออตกลงไปในถ้ำนี่ทำไงวะเนี่ย ชึบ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 โอ้ดูเหมือนว่าใกล้จะมืดแล้วด้วยนะครับเราก็ทำการรีบขุดก่อนฮะ เราเล่นมาสองอันนี้ part ที่สองแล้วนะครับ โอเคอ่าได้ผลงานเรียบร้อยนะฮะที่ขุดหินอะไรไม่รู้มันขึ้นเมื่อกี้นะครับ โอเคได้เท่าไหร่ละสี่สิบแปดอันนะครับอะไรเจ้าไก่ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยชิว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 อย่าลงมา โอเคขุดต่อครับ อ่าป๊อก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 ร้องอะไรนักหนาเดี๋ยวจับทำอ่าเนื้อสเต็กไก่ซะดีเลยไหมเนี่ย ชึบอ่าได้เท่าไหร่ละห้าสิบหกอันนะครับเอาได้สักหกสิบดีกว่า อ่าขาดอีกสองอันนะครับชึบอ้าวดูเหมือนว่าพังพอดีเลย <laughs> โอเคนะครับไปเรารีบกลับกันนะครับ กลับไปครับอ่าที่ขุดหินด้วยนะครับ เออขุดสะพังเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเก็บมาไว้ตรงนี้ก่อน แอร้องอะไรเจ้าแกะน้อย ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใครมองหน้าหาเรื่องเหรอ เออ เดี๋ยวจับทำไก่ เค เอฟ ซี เลยนะฮะโอเคแล้วก็มาทำอ่าที่ขุดอ่าครับที่ขุดก่อนโอเคครับมาหนึ่งอันนะฮะ อ่าแล้วก็กดปิดไปแล้วก็ทำการแปรรูปด้วยนะครับจึ๊บ อ่าแปรรูปมาปึ๊บโอเคแล้วก็คราฟเตามานะครับปั๊บอ่าได้เตาแล้วนะฮะตอนนี้นะครับอ่าเตาอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่นะครับ ชึบ ก็มาวางไว้ตรงนี้เลยนี่ตอนนี้เราก็มีเตาสองอันแล้วครับสุดยอดมากเลยนะฮะแล้วก็เหลือกระจกนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเริ่มมืดแล้วนะครับเราทำการปักไฟก่อนดีกว่าคุณผู้ชมอ่าชึบโอเคแล้วก็ด้านนี้ด้วยนะฮะชึบด้านหลังหน่อยนะครับปั๊บแล้วก็ด้านข้างหน่อยนะฮะกันผี ชึบอ่ากันชาวบ้านชาวเขานะฮะมาลุมทำร้ายผม เออ แล้วก็จะทำการคราฟหน้าต่างไม้นะครับโอเคครับมาเลยนะฮะเยอะๆเลยตอนนี้รู้สึกว่าไม้สติ๊กไม่พอนะครับอ่า คราฟอีกชึบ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  โอเคแล้วก็คราฟหน้าต่างมาเยอะเลยนะครับ อ่าแล้วได้มากี่อันละได้มาสิบอันนะครับผมคิดว่าน่าจะวางไว้ตรงนี้นะครับชึบชึบอ่ะแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย นี่ชึบชึบอ่ะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวด้านบนนี้ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยคิดอีกทีนึงแล้วกันนะครับไหนลองเปิดหน้าต่างดูอ๋อเป็นไงอ่าว่าไงเจ้าไก่เออเฮ้ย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 เดี๋ยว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 มันมีตัวนั้นด้วยนะครับถ้าเป็นใน Minecraft มันก็จะเรียกว่าผีเปรตนะฮะเออเราเอ้ยโอ้โหเยอะแยะเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าก่อนอุ้ยเข้านอนเข้านอนโอ้เกือบเกือบ เฮ้ยเสียงใครเดินมาวะ จะมีใครไหมเนี่ยโอ้โหมันยังอยู่ว่ะคุณผู้ชม อ่าว่าไงมาทำอะไรตรงนี้ มันไปแล้วโอเคโอ้ยังอยู่ครับตรงนู้นก็มีนะฮะ อ้อยตกใจหมดเลยแม่เดี๋ยวก็จับฆ่าซะดีเฮ้ย โอ้ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย เออเราลองคราฟบันไดดูนะฮะโดยใช้อ่าแผ่นไม้สีขาวนะครับบล็อกไม้สีขาวนะครับชึบชึบชึบ อ่าแล้วก็ทำการวางแบบนี้ดูสิ ชึบเอ่อมันจะเป็นยังไง <laughs> ผมว่าไม่เข้านะครับเดี๋ยวออกก่อนอ่าเก็บเก็บด้วยเก็บด้วยมันก็ยังไม่เข้าอยู่ดีนะฮะมันก็จะดูแปลกๆว่ะเออนะครับผมว่าน่าจะใช้เป็นบล็อกไม้ไปเลยนะครับปิดตรงนี้ไปเลยก็ดีนะครับ ชึบอ่าปิดไปแบบนี้แหละชึบชึบนี่แค่นี้เองนะฮะโอเคแล้วก็ทำการปิดอ่าเปิดหน้าต่างไว้ก็ได้โอเคเดี๋ยวเอาไม้ตรงนี้ออกก่อน ชึบ ชึบอ่ะแล้วก็ด้านนี้ด้วยนะครับชึบชึบนี่แค่นี้เองนะฮะก็เสร็จแล้วนะครับนี่สำหรับตัวบ้านนะหลังคงหลังคานี่ยังไม่เสร็จเลยคุณผู้ชม อ่ากล่องหีบนะครับกล่องหีบนี่แล้วก็ทำการเดี๋ยวแปรรูปไม้ก่อนนะครับ ชึบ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 แปรให้หมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ทำการอ่าไหนวะอ่าอ๋อขาดไม้สติ๊กอีกโอ้โห อ่ะได้มาแล้วนะครับเราต้องทำสองกล่องนะครับชึบ นี่แล้วก็เดี๋ยวไปวางไว้ในบ้านเลยนะครับ อ่าเก็บไข่ไก่ไปก่อนนะฮะ เปิดประตูหลังบ้านนะครับ อ่าเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะวางไว้ตรงไหนดีอ่าเดี๋ยวเอาที่นอนออกก่อนนะครับชึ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 บ อ่าแล้วก็วางไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับชึบ ชึบนี่แล้วก็ส่วนที่นอนนะครับผมก็จะวางไว้ตรงนี้เลยอ่าเป็นไงโอ้โห บ้านของเรานะครับแล้วก็หลังคานะครับหลังคาผมก็จะทำการปิดไปแบบนี้เลยนะฮะชึบชึบไม้หมดพอดีเลยเดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้สีขาวๆกันนะครับ ตัดตรงนี้แหละนะฮะ ชึบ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  อ่าโอเคนะฮะอ่ามัน drop ไปไกลๆหรือเปล่าดูด้วยนะครับ ชึบชึบ ชึบโอเคผมได้ยินเสียงน้ำอ่ะเหมือนแบบข้างล่างตรงนี้มีน้ำเลยอ่ะคุณผู้ชม ผมว่าข้างล่างใต้ถ้ำเนี้ยต้องมีน้ำแน่ๆเออตรงๆนะ เนี่ยผมได้ยินอ่ะชัดเลย ตอนนี้เราก็เดินมาตรงไหนก็ไม่รู้นะครับเราก็เจอถ้ำแถวนี้ด้วยนะฮะเมื่อกี้เห็นเหมือนมีตัวอะไรแวบๆเดินผ่าน ไหนวะ ไปไหนแล้วอ้าวสงสัยหายไปแล้วนะครับ โอ้ยตัวอะไรอยู่ข้างในวะน่ะเฮ้ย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 นี่ไงผมบอกแล้วนะฮะตรงนี้มันต้องเป็นถ้ำแน่ๆเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจนะครับ อ่าถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวเอาโต๊ะคราฟออกไปข้างนอกด้วยเอ๊ะเอาไปไว้ในบ้านนะครับเออไม่ใช่ไว้ข้างนอกนะครับเออพูดผิดพูดผิดโอเคมาแล้วก็เอาโต๊ะคราฟมาไว้ข้างในนะครับไหนอยู่ไหนอ่าเดี๋ยวเก็บอ่าต้นกล้าไม้เข้าไปก่อนแล้วก็อ่าส่วนโต๊ะคราฟที่เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะวางไว้ตรง ตรงนี้เลยนะครับเอ๊ะหรือว่าเราจะวางไว้ข้างในแล้วก็ที่นอนอ่าวางไว้ตรงนี้อีกทีนึงอ่าวางไว้แบบนี้แล้วกันนะครับ อ่าทำการปิดหน้าต่างด้วยนะครับเดี๋ยวยุงเข้าบ้านนี่ยุ่งเลยนะฮะเอ๊ะมียุงด้วยเหรอวะเนี่ยโอเคแล้วก็คราฟเลยนะฮะชึบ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 นี่โอเคแล้วก็มาวางหลังคากันนะครับปั๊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 บ ปิดไปนะครับนี่แค่นี้เองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปทำการเก็บคบเพลิงด้วยนะครับ แล้วก็เก็บคบเพลิงเลยนะฮะแล้วก็เอาไปไว้ในบ้านนะครับอ่าปักไว้ตรงตรงนี้เลยนะครับโอเคตอนนี้เราก็รู้สึกว่าหิวเดี๋ยวขอกินอ่าน่องแกะก่อนนะครับอ่ากินสิกินสิงำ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 โอ้โหเกือบตายหิวเกือบตายเหลือห้านะครับ โอเคหมดพอดีเลยนะครับเราก็เดี๋ยวทำการย่างใหม่นะครับนี่ได้เลยเนี่ยเนื้อหมูสุกนะครับว้าว แล้วก็ตรงนี้ย่างได้อีกไหมอ่าเดี๋ยวใส่ไม้นี้เข้าไปนะครับอันนี้เป็นน่องไก่ดิบนะครับ โอเคแล้วก็ทำการนอนนะครับผม แล้วก็ตื่นเช้า อ่ามีพงมีผีไหมเนี่ยไม่มีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็ทำการสร้างอ่าขั้นบันไดอันนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นใน Minecraft เขาก็เรียกว่าอะไรวะ slab ปะเออ slab นะอันเล็กๆนะฮะโอเคเราก็ทำการ craft เลยนะฮะชึบชึบชึบแล้วก็รั้วไม้ด้วยนะครับ โอเครู้สึกว่าขาดไม้ stick นะครับ อ่าชึบชึบชึบ ไหนไหนอยู่ไหนโอเคเราก็ได้มาแล้วนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวทำการอ่ายื่นหน้าต่างไม่ใช่ดิยื่นในตรงนี้ออกมานะครับ ชึบ ชึบแบบนี้เลยนะฮะเอ๊ะมันจะสวยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองวางแบบนี้ก่อนนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะวางไว้แบบนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวกระโดดขึ้นไปก่อนกระโดดได้ไหมชึบ ชึบอ่าวางกระโดดไม่ได้ว่ะนี่วางขึ้นไปแบบนี้นะฮะแล้วก็วางขึ้นไปอีกชั้นชึบอึบนี่อย่างนี้เลยนะฮะดูเหมือนว่าต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวขุดออกก่อนเก็บเก็บเก็บแล้วก็วางแบบนี้เลย อ่าเป็นหลังคายื่นออกมานะครับกันแดดนั่นเองโอ้โห ปุ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บ วางไปนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะโอ้โหแล้วก็ติดตรงนี้ไป อ่าดูเหมือนว่าอ่ารั้วไม้หมดนะครับเอ๊หรือว่าเราไม่ต้องติดรั้วไม้ตรงนี้ดีนะครับเราก็เดี๋ยวเอาออกก่อนดีกว่า โอเคเก็บเก็บแล้วก็เอามาวางติดไว้ตรงนี้แทนนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขุดตรงนี้ออกด้วย ปั๊บ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับอ๋อเป็นไงโอ้โหมีที่กันแดดด้วยนะครับแล้วก็หลังคานี่ผมจะเอาแบบยื่นๆดีไหมยื่นๆออกมาหรือว่าทำเป็นทรงอะไรดีอ่าทรงพีระมิดนะฮะแบบแหลมขึ้นไปดีไหมอ๋อผมรู้แล้วว่าจะทำยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมไม้ก่อนแล้วก็เตรียมบันไดด้วยนะครับหลังคานี่ผมจะใช้เป็นอ่าบล็อกไม้นี้นะครับเดี๋ยวเราเอาของเข้าไปเก็บก่อนนะฮะของที่แบบว่าไม่จำเป็นเลยนะฮะเก็บมาไว้ฝั่งนี้นะครับชึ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 บ อ่าแล้วก็ไข่ไก่ด้วยนะฮะอ่าขนแกะสีขาวแล้วก็ต้นกล้านะครับโอเคขนแกะสีน้ำตาลนะครับ อ่าตามนี้เลยนะฮะอ่ะหน้าต่างนะครับแล้วก็บันไดอันนี้ด้วยเก็บมาโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการครับอ่าเดี๋ยวแปรรูปอันนี้ก่อนนะครับนี่แปรรูปแปรรูปชึบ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 แล้วก็ทำการอ่าแปรรูปเป็นบันไดอีกทีหนึ่งนะครับนี่เลย ชึบชึบชึบแปรให้เยอะๆเลยนะครับรู้สึกว่าไม่พอนะครับตอนนี้เราได้มาเท่าไหร่สามสิบสองอันโอ้ยเดี๋ยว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 นกกระจอกเทศมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยมาทำอะไรกันครับเนี่ยตรงนี้เนี่ย โอเคแล้วก็ขุดตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าขุดไป ชึบอ่าเก็บด้วยนะครับ อึ๊บกระโดดเก็บอ่าดูด้วยนะครับว่ามัน drop ไปไกลๆหรือเปล่านะฮะอ่านี่ไงนี่ไง drop มาตรงนี้นะครับฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ อ่าแล้วก็ขุดตรงนี้ออกอีกชึบ ตรงนี้ทำไมมันลอยได้วะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตรงนี้มันลอยได้หรือว่ามันมีบล็อกไม้อยู่เดี๋ยวขอขุดดูก่อนนะครับอ่าดูเหมือนว่าไม่มีนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการแปลอ่าบันไดต่อนะครับ ชึบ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 แปลเป็นบล็อกไม้ก่อนนะฮะแล้วก็แปลเป็นบันไดอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ตาแค่นี้เองนะครับ โอเคแล้วก็ได้มาแล้วนะครับอ่าบันไดตั้งห้าสิบหกอันนะครับแล้วก็จะวางไว้อ่าแบบนี้เลย ชึบ ชึบนี่ ชึบอ่ะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็วางสูงขึ้นไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องหาอะไรขึ้นปีนขึ้นไปก่อนนะครับอ่ามีบล็อกไม้อีกไหมอ่ะใช้ก้อนหินแล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็จะวางไว้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวทำเป็นบันไดก่อน อ่าประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็โดดอึ๊บ อ่าแล้วก็ทำการวางบล็อกไม้บันไดไปแบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็ส่วนอ่าไอ้ตรงนี้นะครับเราก็จะวางอ่ายังไงดีวะอย่างนี้ดีไหม เออนะครับชึบอ่ะแล้วก็วางขึ้นไปอีก แล้วก็จะมีห้องใต้หลังคาด้วยนะครับห้องใต้หลังคานี่ก็จะเป็นกระจกอ่าความคิดความคิด โอเคแล้วก็เดี๋ยวลงไปใส่มุมตรงนี้ด้วยนะครับ ปั๊บ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ชึบใส่เข้าไปโอเคถ้าเกิดใครอยากเล่นกับผมนะฮะก็ยังไงดีอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะเปิดให้เล่นกันดีหรือเปล่านะครับ เออถ้าเปิดให้เล่นก็เดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังดีกว่านะครับ เดี๋ยวรออะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับนี่วางไปแล้วก็ตรงนี้ด้วย ชึบ จะพอไหมเนี่ยบล็อกไม้เนี่ยบันไดเนี่ยปึ๊บอ่ะวางไปชึบ ชึบ ชึบอ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับปั๊บ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการลงไปดูข้างล่างก่อนนะครับว่ามันจะสูงเกินไปหรือเปล่าเราจะสร้างบ้านแบบ modern modern นิดหนึ่งนะครับอ่าโอเคเราเดี๋ยวเราขึ้นไปใหม่นะครับชึบชึบ ชึบอ่ะกระโดดไป โอเคตอนนี้ขอบเหลืออีกสองนะครับแล้วก็วางไป ปึ๊บอ่าแล้วก็วางตรงนี้ไปเลยนะครับเอ๊หรือว่าตรงนี้เราก็จะวางอ่ะวางไปอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ชึบประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ทำการปิดไปเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ลงไป ไปครับบันไดต่อนะฮะอ่าดูเหมือนว่าไม้ไม่พอแล้วก็ทำการตัดต้นไม้กันก่อนนะครับ ชึบอ่าโอเคแล้วก็ได้บล็อกไม้มาเยอะเลยนะครับ ดูรอบๆตัวนะครับเผื่อมัน drop ไปไกลๆนะครับ โอเคแล้วก็ไป craft บันไดต่อนะเดี๋ยวทำการแปรรูปก่อนนะครับ นี่แปรรูปแปรรูปชึบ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  แล้วก็ craft บันไดกันนะฮะ เดี๋ยวเรา craft slab ด้วยดีไหมอ่า slab อ่ายังไม่ต้องดีกว่านะครับ โอเค ไปแล้วก็ขึ้นไปวางกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราวางกันไปก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นรูปร่างจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขกันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาผมอัดไม่พอนะฮะ นี่วางไปแบบนี้เลยชึบชึบ ชึบ ชึบ ชึบอ๋อแค่นี้เองนะปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวลืม <laughs> กระโดดลงมาเฉยเลยอ่ะกระโดดลงมาอีกเออ โอเคแล้วก็อ่าทำไงดีว่าทำมันยื่นลงมา แล้วก็ทำการวางบล็อกไม้ไปตรงนี้นะครับชึบอ่ะแบบนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนอ่าฝั่งนู้นด้วยนะครับอ่าเดี๋ยววางไปก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ทำการอ่าทำ slab ก่อนนะ slab slab เดี๋ยวเดี๋ยว slab โอเค slab ได้มายี่สิบสี่อันนะครับอ่าวางผิดอีก โอเค แล้วก็วางตรงนี้ไปนะครับชึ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 บ part นี้บ้านจะเสร็จไหมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนั้นในกล่องหีบนี้เรามีท่อนไม้นี้หรือเปล่าโอเคไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปขุดก่อนนะครับก่อนที่มันจะมืดเกินไปเร็ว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 เดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวผีมา ชึบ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 แถวนี้มีถ้ำด้วยนะฮะอย่าลืมนะคุณผู้ชมนะครับ เออเดี๋ยวความวุ่นวายมันจะมานะครับชึบชึบนะเก็บเก็บรีบเก็บครับ อ่ะชึบอ่าแล้วก็ด้านนี้ด้วยนะครับมีหรือเปล่ามีไหมมีไหมโอเคไม่มีรีบไปกันครับผม ไปนอนไปนอน อ่าเปิดประตูชึบอ่าปิดประตูด้วยนะครับหน้าต่างปิดแล้วโอเคนอน เช้าเช้าสักทีเถอะอ่าเช้าแล้วนะครับ โอเคปิดประตูด้วยนะครับ ชึบชึบชึบอ่าปีนขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการใช้อ่าท่อนไม้นี้นะครับอ่าเดี๋ยวเก็บก้อนหินไปก่อน แล้วก็โดดลงไปตรงนี้เลยปึ๊บอ๋อเกือบตาย แล้วก็ทำการวางเสาขึ้นไปแบบนี้นะฮะดีไหมนี่อย่างนี้นะครับชึบชึบ ชึบอ่าประมาณนี้นั่นเองอ่าดูเหมือนว่าไม่พอโอ้ไม่พออีกแล้วนะครับชึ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 บอ่าเก็บมาครับเรื่อยๆเลยนะฮะเก็บให้มันเยอะๆเลยนะครับ โอเคจะได้ไม่ต้องมาตัดหลายรอบนะครับ โอเค ก็ได้มากี่อันละสิบสองอันนะครับ เป็นสิบสามละอ่ะ drop มาอยู่ตรงนี้นะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวไปวางกันนะฮะนี่ไงอย่างที่ผมบอกไปนะครับบ้าน modern มันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไม่แน่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการให้มันยื่นออกมานิดนึงนะฮะให้ให้มันเป็นหลังคาหน้าต่างเล็กๆนะครับเออเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับ อึ๊บกระโดดมาอ่าแล้วก็เดี๋ยวทำการขุดตรงนี้ออกด้วยนะครับ อ่าตรงไหนวะตรงไหนมันจะเป็นอ่าที่ปีนขึ้นมานะครับถ้าทำที่ปีนขึ้นมามันก็จะดูแปลกๆนะปีนในบ้านนะครับหรือว่าจะทำอ่าที่แบบบันไดขึ้นมาข้างๆดีเดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันอีกทีนึงกันนะครับเดี๋ยวเราวางตรงนี้ไปก่อนนะครับชึบชึบอ่าแล้วก็ชึบชึบชึบแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็ทำการใช้สแลบนะฮะอ่ามันวางตรงนี้ได้อีกไหมอ่าดูเหมือนว่าไม่ได้นะครับโอเค ปึ๊บอ่าเก็บเก็บ แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะครับเราน่าจะวางบล็อกไม้นี้แทนนะครับอ่าเดี๋ยวลงไปเอาก่อนนะฮะในบ้านมีหรือเปล่า อ่ะมีอยู่นะครับอ่าโอเค แล้วก็วางไปเลยนะครับชึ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 บนี่แค่นี้เองนะครับอ๋อ แล้วก็เดี๋ยวทำการอ่าใช้มีไม้อันนั้นไหมดูเหมือนว่าไม่มีอีกแล้วนะครับถ้าเราวางก้อนหินไปมันก็จะดูยังไงดีวะอืมแปลกๆนะครับ หรือว่าตรงนี้เราทำเป็นที่แบบที่นั่งเล่นดีนะฮะเออที่นั่งเล่นดีไหมตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็เจาะอ่าเมื่อกี้เราเจาะรูไปใช่ไหมแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับตอนนี้เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวขอกินนี้ก่อนนะครับโอเคอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อหมูสุกนะครับอ่าหิวขอกินหน่อยงำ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 อ๋อกินทีเดียวนะเต็มร้อยเลยอ่ะโอ้โห โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนเลยนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่ใช่ผมเหมือนกับพลาดสิ่งใหม่จาก RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอเย่เจอกัน part หน้าจะไปตามดูไปป่ะกันจุ๊บจุ๊บ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ